Talk with Madame Madame หนีเที่ยว
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว เยลลี่พิซซ่ากันค่ะ
เราซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ
7-Eleven ค่ะ
ราคาเท่าไหร่นะ59 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราต้องมาดูข้างในกันแหละว่า59 บาทเนี้ยมันจะเป็นยังไง
ได้ มาดูกันค่ะ นี่ก่อนแรกมันจะเป็นหน้านี้ให้พลิกมาอีกด้านหนึ่งแล้วก็แกะ เทปออก
แกะเร็วๆนะหนูหิวแล้วแกะเร็วๆเร็วๆ
ได้เลยจ้า แล้วก็จะมันจะมีตรงนี้ให้เปิดขึ้นมา
ตรงนี้ยังแกะไม่หมดเลย
ไม่เห็น จะแกะ แกะไม่ได้
เดี๋ยวช่วยแกะนะ
แกะแกะ
ปุ๊บ
จะมีอีกชั้นหนึ่ง โอเคฉันจะเปิดก่อน
อันเลยอีกด้านหนึ่งทำ
อ้าว
เปิดเลยจ้า
จะเปิดกัน
หนึ่งสองสาม หน้าตาเป็นแบบนี้นี่เอง
อี มีหนอนด้วย
อี อีมีหนอนด้วยอ่ะเอ้ย
ความจริงมันไม่ใช่แบบนี้นะคะ เขาให้ตกแต่งหน้าพิซซ่าค่ะ
อ๋อเขาให้ตกแต่งหน้าพิซซ่ากันเองนะคะ
นี่ เอากล่องออกก่อน
มาเอากล่องออกก่อน
โอเค มันจะมาเป็นถุงแบบนี้เลย ซึ่งเราต้องฉีกมาก่อน
เธอ จะได้กินแล้วยังจะได้กินพิซซ่าหรือยังคะ
อะไรหนา ยังใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องตกแต่งหน้าก่อน
อ๋อเราจะต้องมาทำพิซซ่าในจินตนาการกันนะจ๊ะ เราเริ่มจัดถาดแล้วเราเริ่มจัดถาดแล้วต่อไปเราต้องลงอะไรต่อคะ
สตรอเบอรี่หรือองุ่น
เดี๋ยวพิซซ่ามีสตรอเบอรี่กับองุ่นด้วยเหรอ
แล้วก็โค้ก
โอ้โหต้องมีโค้ก
แล้วก็พิซซ่าจิ๋ว
อ๋อมีพิซซ่าจิ๋วแล้วเราต้องวางยังไงอะคะ
ด้านนี้คือของแม่ ด้านนี้คือของหนู โอเค
โอเคค่ะเราจะมาเริ่มค่อยๆจัดตกแต่งกันนะ เธอ เมื่อไหร่ฉันจะได้กินพิซซ่าที่เธอตกแต่งในจินตนาการของเธอเนี่ย
โอ้ยฉันให้กินแล้วน้ะ
ฉันอยากกินแล วเร็วๆสิ
โอ้ยจะได้
หิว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 แล้วฉันอยากกินแล้วฉันอยากกินแล้ว
โอเค เดี๋ยวฉันจะเอาขึ้นมาให้นะ
ได้เลย
นี่ จึ๊บ
ฉันกินหมดเลย
นี่ ออกไปจากบ้านฉันเลยนะ
ไม่ได้ฉันหิว
เราจะมากินกันนะคะ
ค่ะ เราจะกินกันแล้วนะ โอเค
ลองชิมก่อนเลยเอาไหน
เราเริ่มจาก ขอซอสก่อนนะคะแม่อยากชิมซอสอันนี้นะ
เราจะชิมซอสด้วย อร่อยค่ะ
อืม
ซอสประมาณหวานๆใช้ได้ค่ะ
อืม โอเค
นุ่มค่ะ ต่อไปเราจะมาชิมสตรอเบอรี่กันนะคะ
ไป โอเค
ใช้ได้ไหมคะ
อืม
เราจะมาลองชิมด้วย
สตรอเบอรี่อร่อยนะ มันเป็นรสชาติสตรอเบอรี่เลย
ใช่แล้ว
อืม ฮะเฮ้ยอยากกินไข่ดาว เราต้องแกะไข่ขาวกับแกะไข่แดงออกก่อนปะ
<laughs>
<laughs> รู้สึกว่าแกะยากเธอชอบกินไข่ขาวไม่ใช่เหรอ
หนูอายแล้วเนี่ย
เธอฉันอยากกินอีกแล้วฉันอยากกินอีกแล้ว
อ๋อกินบ่อยเกินไปแล้วนะจ๊ะ
กินหน่อยอ่ะขอกินหน่อยนะ
อ๋อก็ได้ก็ได้ อะ องุ่นกับซอส
มัมมัมมัม
เออ
องุ่นกับซอส รสชาติเป็นยังไงนะ
กินกัน
ล่วงกันเลยทีเดียวอุ้ยอุ้ย อุ้ยนั่นเขาฉันหายเขาฉันหายไปไหนฉันต้องไปตามหาเขาก่อนเขาฉันไปไหนนะ ปุ่ม มาเลย
ได้เลยจ้าจะมากินใช่ไหม
เจอจนได้เลยนะ เธอฉันขอกินขนมปังหน่อยนะ
โอ้ยต้องจุบฉันก่อน
นะ จุ๊บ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 
ได้ได้
พอยัง
ได้ได้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พอแล้วจ้า เราจะกินขนมปังทั้งแผ่นเลย
โอเค
ไม่นะ
ได้เลยค่ะ
นี่ฉันกัดขนมปังไปแล้ว ฮ่าล้อเล่นนี่ขนมปังจะมีแค่นี้
ฉันได้กินขนมปังแล้วนะ
เอาซอสไปด้วย
อ้ำงำมัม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 โอ้ อร่อยจ จังเลย กินเลยนะคะ
ขนมปัง
ขนมปังกับซอส
ขนมปังที่เป็นขอบขอบเส้นๆอ่ะอร่อย
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นแบบกล้วยยังไม่รู้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวปอกเปลือกกล้วยก่อน
ปอกเปลือกกล้วยเลยค่ะ แล้วลองกินดู
ใช้ได้
ไม่ได้เหรอ โอเค ก็หวานดี นะคะ
กินกล้วยเหมือนของแท้เลยอะ <laughs>
จบแล้วกับการรีวิวของอะไรนะ
พิซซ่าเยลลี่ <laughs> บ๊ายบาย
พิซซ่าเยลลี่ของ Bubbub บังบัง Bubbub พิซซ่าเยลลี่ของ Bubbub นะคะ โอ้ Bubbub บ๊ายบาย อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ
Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย